บริเวณนี้ก็เป็นอีก สถานที่หนึ่งที่ผู้คนส่วนมากที่มาวัดโสธรจะมาที่นี่ มาถวายไข่แก้บนท่านก็มาที่นี่ ซึ่งที่ตรงนี้เป็น ที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโสธร องค์จำลอง องค์จริงก็คืออยู่ที่พระอุโบสถหลังใหม่ เราจะเห็นว่าด้านบนด้านล่างก็จะเห็น เป็นองค์หลวงพ่อโสธร เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่ผู้คนก็มาปิดทอง เพราะว่า องค์นี้สามารถที่จะปิดทองได้ ส่วนองค์จริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปปิดทองได้ ผู้คนก็มาปิดทองแล้วก็มา ถวายไข่แก้บนอยู่ที่นี่